สวัสดีครับ หลังจากไม่ได้ยิงธนูมานานนะครับ วันนี้เรามาลองเล่นคันใหม่ๆดู อันนี้นะครับ เป็น Hoyt Traditional รุ่น Satori นะครับ Satori อ่า โดยรูปทรงโอเคครับ grip เข้ามือดีนะฮะ ความกว้างของ grip เพิ่มขึ้น จับถนัดมือ แล้วก็ ตำแหน่งของ Arrow Shelf ค่อนข้างต่ำ นะครับ ค่อนข้างต่ำ ใกล้เคียงกับนิ้วชี้ ลูกอยู่ในแนวเดียวกับนิ้วชี้ ทำให้สามารถยิงในกลุ่ม Traditional หรือยิงแบบ Instinctive ค่อนข้างง่ายนะฮะ มุม limb เท่าที่ดู มุม limb นะครับ เข้า grip แล้ว center limb ลงข้อมือ นะ center limb ลงข้อมือ ทำให้การน้าวสายค่อนข้างเป็นไปได้ง่าย นะครับ feeling ในการน้าวสายค่อนข้างนุ่ม แล้วก็ไม่ตื้อปลาย ที่เราสัมผัสได้นะครับ speed ลูก ถือว่าค่อนข้างดีเลย นะฮะ grip มือค่อนข้างดีนะครับ ถ้าที่ลองยิงแบบสไตล์ traditional แล้วเนี่ย torque น้อยมาก ใน grip มือ จังหวะน้าวคันจะนิ่ง คันจะไม่ดิ้นเลย นะครับ แล้วก็ที่บอกว่าข้อดีอย่างหนึ่งสามารถตั้ง ตัว rest ได้ ถือว่าเป็นเรื่องดี ในการ set up set up จะง่ายขึ้นเยอะ มีช่องสำหรับถ่วงน้ำหนัก ได้หรือใส่ strap สั้น กรณีถ้ายิงเป็นสไตล์ hunter นะครับ หรือยิง barebow ก็ยังได้อยู่ เอาง่ายครับ ออกตัวง่าย แล้วก็ ไม่ดื้อ ไม่ดึงเรากลับ น้าวมา smooth นุ่มนวล แล้วก็ที่จุด anchor hold ได้ hold ได้อย่างสบายๆ ไม่ตื้อ ไม่ไม่ถึงจุด stack ที่ draw length ผมประมาณสัก ยี่สิบแปดเกือบเกือบยี่สิบแปดขาดไปนิดเดียว Riser ที่ให้มานะครับ จะมีอยู่สองสี ก็คือสี blackout คันนี้คือดำด้าน กับอีกสีหนึ่งเป็น buckskin สีเหมือนหนังกวาง สีออกคล้ายๆทรายนะครับ เป็นสีด้านเหมือนกัน ส่วน limb เนี่ยก็จะเป็นสีเมเปิลเป็นไม้อันนี้ นะครับ แล้วก็สีดำ แล้วก็สี camo ลายพราง ซึ่งผู้ซื้อสามารถเลือกประกอบได้ ว่าเป็นว่าต้องการสีแบบไหน ส่วนน้ำหนัก limb ก็แล้วแต่น่าจะตั้งแต่ สามสิบ ออนซ์ขึ้นไป เลือกได้นะครับ limb ที่ให้มานะฮะ มันจะมีเซตความยาวได้ limb กับ riser ที่ต่างกันตั้งแต่ riser มีตั้งแต่ สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ limb ให้มาเป็น short medium long ก็สามารถประกอบคันได้ตั้งแต่ ห้าสิบแปด นิ้วไปจนถึง หกสิบสี่ นิ้ว ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับคนที่draw length ยาวๆก็คันก็จะยาวขึ้น อ่าเป็นไงบ้าง
ก็ก็ดีนะพี่แบบ
หนาวอารมณ์ตอนหนาว
น้ำง่ายน้ำง่าย
ไม่ตื้อ
ดึง เนี่ยจังหวะ
จังหวะดึงจังหวะโฮ
เข้า ใช่จังหวะเข้ามันมันค่อนข้าง smooth อะ แต่ว่า
มีการ
แต่ว่าตอนปล่อยมันลากค่อนข้างไว
อ่าสายไปค่อนข้างไวอันนี้เป็นที่ลิ้มอันนี้เป็นที่เป็น
ใช่หลุดหลุดหลุดอย่างหลุดอย่างสะอาดหลุดอย่าง
เอ้ายังมีอยู่เลยครับ
ในขณะที่มันเป็นค่อนข้างจะ deflect หน่อยๆแต่ว่ามันให้ speed ลูกค่อนข้างดีถือว่าถือว่าโอเคเลยนะ
ไวมากสายสายหลุดนิ้วไวมากคือรู้สึกเหมือนว่ามันลาก
สายกระโจนสายจะกระโจนไป
ลากตัวเองออกไปเลย
ใช่สายจะกระโจนออกไปแล้วก็จากตำแหน่งที่วางนิ้วอ่ะลองวางลูกดู เหมือนเอานิ้วชี้เลยอ่ะเหมือนเอานิ้วชี้เป้าเวลายิง instinctive อ่ะ ตำแหน่งนิ้วมือขวาอ่ามือมือซ้ายเห็นไหมตำแหน่งนิ้วชี้กับตำแหน่งลูกใกล้เคียงกัน
ตรงนี้ค่อนข้างค่อนข้างเตี้ย
ค่อนข้างแคบค่อนข้างเตี้ยใช่ arrow shelf ค่อนข้างเตี้ย ทำให้กะง่ายในการยิง เอียงคันหน่อยๆได้สบาย แล้วสังเกตไหมตำแหน่งของ เล็บ ตัวที่เป็นแผ่นแนวตั้งสามารถปรับได้นิดหน่อยโดยการขันน็อตที่นี่
อ๋ออันนี้ปรับได้ด้วย
ใช่คล้ายๆกับคล้ายๆกับการปรับระยะของ puncher สามารถช่วย adjust เรื่องการกินซ้ายกินขวาได้นิดหน่อยในกรณีที่เราเราจะยิงแบบจริงจัง จะเอียงคันหรือตั้งคันตรงก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าลูกไม่ตกลูกไม่ตก arrow shelf อ่าลองดู ลากได้เลยฮะลองลองตั้งตรงแล้วลาก นะ
อืมเล็งง่าย
เป็นง่าย โอเคเดี๋ยวไปเก็บลูก
หน้านี้ก็ยิงมาแล้ว
หลบแล้ว
อันนี้คือเอาไว้ตรงไหนครับเนี่ย
ไว้ใต้ไว้ใต้ไว้ใต้ใช่ครับเอาติ่งออกด้านนี้ติ่งออกมีติ่งไหม
อย่างนี้ครับ อ๋อมีติง
อ่าบีบนิดนึงเกี่ยวเกี่ยวข้อมไหมนะ
อ๋อ เกี่ยวข้อมอย่างนี้เลยนะเหมือนเดิมเหมือนผมยิง
แล้ว แล้วเดี๋ยวพี่มอง ถ้าพี่บอกต่ำลงเอาซ้ายลงนะ
ผมต้อง ได้ครับ
มองเป้ามองรูมองรู
มองรูมองรูอ่า
มองรู มองรูแล้วถ้าพี่บอกว่าต่ำลง
แล้วผมควรเอาแกนเคอร์ไว้ตรงไหน
มุมปากนิ้วชี้นิ้วชี้มุมปากอ่า
มุมปากหรือชี้ไปที่มุมปากโอเค
ชี้ที่มุมปากดึงแค่แตะพอแต่มุมปากมุมปากมุมปากขึ้นข้างบนต่ำลงซ้ายต่ำอีกซ้ายต่ำซ้ายต่ำอีกอ่ะประมาณนั้นปล่อย
อืม
จับ feeling แล้วทำใหม่เห็นไหม อารมณ์ Teddy มันอย่างเงี้ยยิงง่ายดุดัน
เป็นไงครับพี่ก๊อฟอารมณ์แบบนี้
ดุดันดุดันสัมผัสได้ถึงความดุดันแต่ยิงไม่ยากครับผมไม่ได้ยิงปอนเท่านี้แต่ก็ถือว่า ไม่ได้ลำบากตัวเองมากเกินไปนะฮะเพิ่งเคยยิงเท็ดดี้ด้วย <laughs> ก็สนุกดีครับชอบมันสวยอะแอบมองนานละ สนุกดีครับเดี๋ยวขอลองอีก มีติ่งมีติ่งไหม
ปกติพี่ก๊อฟดึงกี่ปอนด์นะพันหรือเตอร์ด้านล่างพี่ด้านล่าง
ด้านล่างเหรอ
ใต้น็อกใต้น็อกเออ
ก่อนหน้านี้เอ่อที่ใช้อยู่ก็สามสิบสองครับ
สามสองนะ
อันนี้มันเท่าไหร่นะ
อันนี้อันนี้
นี่ประมาณสี่สิบครับ
สี่สิบ ประมาณสี่สิบเนาะ ถือว่าเอ้ย ใช้ได้อยู่
หนักกว่าแต่ดึงได้
หนักกว่าดึงได้นะ
มองรูเชื่อแล้วปล่อย
อ่าโอเคเอาเลยครับ
เห็นไหม
ประมาณนี้
อ่า
ประมาณนี้นะ
เฮ้ยสนุก
เชื่อแล้วปล่อย
ดึงได้
ซื้อเลยดีกว่าไปเฮ้ย
<laughs> แน่น
แขวนกันแขวนกัน
<laughs> ไม่อันนี้ของพี่โดมไปแล้วของพี่โดมไปแล้วพี่โดมเขาซื้อแล้วไม่ทันแล้วพี่ก๊อฟ
เอ้า โอ้ยพี่รีวิวปั๊บซื้อเลยเหรอ
<laughs>
ดีครับนี่สนุกสนุกอยากลองเลย
เอออย่าเลยพี่